จ้าจ้าตื่นได้แล้ว
ขออีก5 นาทีนะพี่จิน
ไม่ได้ วันนี้แม่ไม่อยู่ต้องไปเก็บใบเหลียงกันสองคนนะ
วันหยุดฉัน จะนอนก็ไม่ได้นอน
เนี่ย6 โมงแล้ว ตื่นได้เร็ว
ไปรีบลุกขึ้นได้ไปล้างหน้ากัน
รีบเดินตามพี่มาสิอย่าช้า
จ้าจ้าจ้า
เนี่ย เก็บใบเหลียงต้องเก็บใบอ่อนนะ ยิ่งอ่อนยิ่งดี
ทำไมล่ะจ๊ะพี่จิน
ก็พอมันแก่ปุ๊บเนี่ย มันจะแข็งมันกินไม่อร่อย
อ๋อ โอเคจ้ะ เยอะพอแล้วยังพี่
เยอะพอแล้วไปเนี่ยรู้ไหมใบเหลียงมันมีเยอะเฉพาะในภาคใต้ของเราเลยนะ
จริงเหรอจ๊ะ ฉันน่ะชอบกินมากเลย มันไม่ขมและอร่อย
พี่รู้แต่พี่ไม่ชอบกินผักนะสิ
อ่ะ วันนี้ฉันจะโชว์ฝีมือขั้นเทพของฉันนะ วันนี้ฉันจะทำผัดใบเหลียงใส่ไข่ด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะไลฟ์โชว์ความเก่งของน้องสาวพี่จะหน่อย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ฉันมีใบยอดเขียงมาด้วยล่ะ มาละ10 บาท
ทุกคนมาดูนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูผัดใบเหลียงใส่ไข่ให้ทุกคนดู
นี่พรีเมนต์มาว่าผักนะหรอขมฉันไม่กินหรอก
มาลองชิมสิ
พี่ก็ไม่กินผักหรอกจ้ะน้องพีม แต่ได้ข่าวว่าจะทำอร่อยมาก
นี่ทุกคนมาดู เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ฝีมือขั้นเทพของเราเลยนะ ขั้นตอนแรก เราต้องเด็ดใบเหลียงที่ใบมันอ่อนๆก่อนนะ
นี่องุ่นเมนมาว่า ว้าว น่ากินจังพามากินที่โรงเรียนด้วยสิ
แล้วก็พากันแดดบ้านเธอมาด้วยนะ ขั้นต่อไปเราจะมาขยี้ให้แหลกค่ะ พอได้ที่แบบนี้แล้วต่อไปเราจะมาใส่ซอสเครื่องปรุงของเราเลยค่ะ ได้ลงมาเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ พี่จินมาดูสิ น่ากินมากๆเลย
ไหนๆ พี่อยากกินแล้วเนี่ย
รออีกสักแป๊บหอมมากเลย
เสร็จแล้ว
ส่วนที่เหลือเราจะมากินที่บ้านนะจ๊ะพี่จิน
ไปแต่ตัวไปโรงเรียนกันดีกว่า
ไป ไปหาจ๊ะกันดีกว่าไปมาแล้วทุกคนมากินข้าวกัน
ไป เอาผัดใบเหลียงใส่ไข่มาไหม
เอามาสิ นี่เลย
What? ผัดใบเหลียง ผัดใบเหลียงงั้นเหรอ อยู่บ้านอ่ะ ฉันกินหมูกระทะชาบู ฉันกินผักจ้า
มาลองชิมสิ
ไม่เอาอ่ะขม
อืม
ป่ะนั้นเรามาลองกินกันดีกว่า
พี่กินไม่รอใครแล้วนะ
ชมจ้า
อืมอร่อยมาก
อร่อยจริงๆด้วยฝีมือใครนะ
ไม่กินหรอกพิม
ไม่เป็นไรกินเลยฉันว่าฉันกินหมูดีกว่า
ฉันเห็นนะ แอบกลืนน้ำลายเลยนะพรีม
ลองชิมดู
ชิมสิ อร่อยนะ
ลองชิมสักหน่อยก็ได้
เป็นไงเป็นไง
อืมอร่อย อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ อร่อย อร่อย ต่อไปนี้ฉันจะให้แม่ฉันผัดให้กินบ่อยๆเลย
ฉันด้วย ฉันด้วย
แม่แม่ทำผัดใบเหลียงใส่ไข่ให้กินหน่อย ขอบคุณครับ โทรหาจ้าดีกว่า สวัสดีจ้า นี่เราบอกให้แม่ผัดใบเหลียงผัดใส่ไข่ให้แล้ว
พิมสวัสดีจ้า
สวัสดี นี่สูตรเดียวกับที่จ๊ะทำให้เรากินวันนั้นเลยนะ